สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายทั้งหลาย วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายโดยตรงเลยนะคะ ODD ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้คุณผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทางด้านร่างกายของน้องคุณผู้ชายทั้งหลาย ที่มีปัญหา ขึ้นช้า ขึ้นเร็ว ลงเร็ว แข็งไม่นาน อยู่ไม่นาน อยู่ไม่ทน ทำให้มีปัญหาทางด้านความสุขกับภรรยาหรือคู่นอนของคุณ ตัวนี้เลยนะคะ ทานไปแค่ 1 เม็ด ครึ่งชั่วโมงนี่เห็นผลเลยค่ะ อยากให้ลองไปซื้อไปทานดูนะคะ แล้วจะหาว่าไม่บอก มันดีจริงๆ นะคะ จำไว้นะคะ มันชื่อ ODD ค่ะ